ชาวบุรีรัมย์เปิดเมืองครั้งใหญ่ ชวนคนไทยร่วมกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่ พบกับการแสดงเทิดพระเกียรติสุดอลังการ ด้วยเทคโนโลยีการจัดแสดงระดับโลก และกิจกรรมสาธารณกุศลมากมาย กับงานลมหายใจของแผ่นดิน พบกับการแสดง 3D Mapping สุดยิ่งใหญ่ตระการตา การแสดงวงดนตรีออร์เคสตราของลูกหลานชาวบุรีรัมย์ การแสดง musical จากนักดนตรีกว่า 200 ชีวิต การแข่งขันประกวดภาพวาดพระราชกรณียกิจ และกิจกรรมการบำเพ็ญสาธารณกุศล การบริจาคโลหิต โรงทานปันสุขที่รวมร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดบุรีรัมย์ นี่คือกิจกรรมการแสดงเทิดพระเกียรติของประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 ถึง 30 กรกฎาคมนี้ ณ สนามช้างอารีนา จังหวัดบุรีรัมย์ เข้าชมฟรีตลอด 3 วัน